โอ้ มายังบ่ได้พักเลยพี่น้อง ถอนเสร็จเบิดแล้ว บัดนี้มามัดมัดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง บ่ายสองกว่าๆพู้นแหละจั่งสิได้กลับบ้าน นี่ล่ะพี่น้องผลงาน โอ้ โอ้ นี่ล่ะมัดก้าข่อย ก็ปุกลุกนี่ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องนี่แหละ มัดก้า อันนี้ลกวานนี้ เบิ่งรถดอก โอ้ย โอ้ ฮอดจนคอมัดละหา เมื่อย มัดใหญ่พร้อม ลกยาก มันอันนั้น มันโปด เพราะว่าก้า ก้าง่ายลกไว้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ มีอั่นผัวเมียคู่หนึ่งเพิ่นก็มาลกคือกัน เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ลกหม้องง่ายๆเบิดแล้ว ข่อยก็เลยได้แจ็คพอตหม้อง หม้องก้าโปดนี่แหละพี่น้องนี่แหละ มัดก้าที่ข่อยลกก็สิประมาณนี้เบิดละ นี่เบิ่งโลด ก็เลยเมื่อย นี่ ยังมัดบ่แล้ว เดี๋ยวมัด นี่ ที่เพิ่งลกเสร็จเมื่อกี้นี้ มีแต่รุ่นนี้ เหลือไว้ข่อยลก นี่ก็มัดก้าข่อย <laughs> ถ้ามันสั้นก็ได้มัดน้อยลง บ่น้อยเด้พี่น้อง เบิ่งโลด เอาล่ะพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมัด ถ้ามัดแล้วเบิดแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก